น้องนัทแข็งแรงยกเลยครับ
เดี๋ยวยกช่วยเขาแล้วนะครับ
บ่าวนัทสารคามฝากช่องบ่าวนัทสารคามเนี่ยเด้อจ้าเด้อ บ่าวสำหน่อยคนผู้รอ อุ้ยน่าอร่อยจังเลย เป็นตาแซบเป็นตาแซบเป็นตาแซบ
อืม อันนี้ก็ไม่มีลิขสิทธิ์หมดเลยเนาะ
ไม่มีถ้าอยากให้แน่ใจก็พิมพ์แบบว่าดนตรีอีสานไม่มีลิขสิทธิ์
อ๋อเราก็เปิดเล่นได้สิ
ถ้าก็ดนตรีอีสานใช้ประกอบเพลงดนตรีภูไทยยิ่งม่วนเด้
อ๋อบอก
ดนตรีภูไทยใช่ดนตรีภูไทยก็ยิ่งม่วน
ต้องบอกไม่มีลิขสิทธิ์ด้วย
ขอบคุณนะคะร้านตำยำยั้วนะเราซ่อมให้พี่หนูนาอยู่ไหน
รักแมวช้อนส้อม นะอยู่ตรงนี้นะช้อนส้อมเราต้องเสิร์ฟเองนะที่เนี้ย
พี่หนูนาเคยมาอยู่ตรงนี้ช้อนซ่อมมา ที่นี่ต้องเสิร์ฟเอง
ค่ะ ที่นี่เราต้องเสิร์ฟเอง
อันนี้อะไรคะนี่ ลองชิมอันนี้ก่อนเอานั่นไปคือเอานี่ดีกว่า อันนี้อันหนึ่งอันนี้ไว้อันหนึ่งอันนี้ลองชิมนะพี่หนูนาหนูชอบเผ็ดๆอันนี้เอาไว้ก่อน ราคาเท่ากันไหมนี่ สวัสดีค่ะ จ้านะคะเราจะชิมพริกทอดนะคะมานะสารคามต้องเอาจานเปล่าไปเสิร์ฟด้วยนะจ๊ะ
ครบไหมคะมีครบมีอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องเสิร์ฟเอง self service
Service นะคะตรงข้ามกับ คลินิกยานิสา เอ้ยบริการของเรานี่ขยันจังเลย เรามาดูคนสวย นี่ตำอะไร
ตำผักลวก
ตำซั่วผักลวก ตรงข้ามกับ คลินิกยานิสานะคะ
คือพี่ไม่ค่อยอยากจะไปขายเนาะเพราะพี่อยากทำสไตล์ น่ากินโอ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตกเลย น่ารักเชียว
ไม่900ผู้ติดตามครับ
เอาแค่รอยผู้ติดตาม
เท่าไหร่เท่าไหร่คือเลือดแท้
อยู่บ้าน 300 กว่าเอง
ว้าวว้าวว้าว
เท่าไหร่
ว้าว
มานี่ไม่กี่วันจะ900แล้ว 500
แล้ว ใช่ 900แล้วก็จะได้ไลฟ์สดได้
900เท่าไหร่เราไม่รู้
กินค่ะกินค่ะเป็นไงบ้างคะ
อืม สุดยอด
เอาช้อนน้องไปเอาช้อนกลางมัน
แอนซี่อร่อยมาก
เอามาอีกจ้า
กลาง
จ้า
อีก2 วันนะ
จ้า เป็นตาแซบแห้งจ้าคุณนะดูที่หนูนาทาน
ยอด
เจ้าเป็นคนชอบกินส้มตำเหมือนกันนั่นนี่
โอ้ยกินได้ทุกวันนะ
ใช่ไหม
อืม แต่บางทีไม่มีเวลากิน
จ้ะ FC เห็นเรา <laughs> เราก็ต้องเสียช้อนกลางยั่วๆเขาจะกินแซลมอนแล้วนะ
เอาขนมจีนเอามาอยู่นะไปใส่ละ
นี่ไงคะกินเลยค่ะอันนี้ก็มีมันเป็นมันข้าวปุ้นแล้ว
เอาขนมจีนไหม
ซิมก่อนนะคะ
ว่า